ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับโพสต์น้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับที่โพสต์ไว้สุดซึ้งใจในวันแม่ที่ผ่านมา 12 สิงหานะครับ สุขสันต์วันแม่ครับ รักแม่นะ แม่เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมีความทะเยอทะยานในการเลี้ยงลูกสูงมาก รักแม่ที่สุดเลย ไม่เคยปิดกั้นความคิดลูกๆสนับสนุนใส่ใจดูแลดีมาตลอด ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่ามีโรคภัยเบียดเบียนอยู่กับหนูและน้องไปนานๆรักแม่ครับ นี่ก็เป็นโพสต์ สุดซึ้งใจในวันแม่ที่ผ่านมาของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับน่า รักมากครับน้องไรอัล ครับหากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ